เฮ้ยเต้ยอย่าเพิ่งไปดิ
ครับพี่
ช่วงนี้อากาศร้อน
อ๋อครับ
มีวิธีคลายร้อนยังไง
Can you, can you do in English, yeah?
ผมอะ
สามารถพูดภาษาอังกฤษได้เหรอ
ไม่ไม่ได้ครับไม่ได้
<laughs> โอ้โหดาเลนบอกว่าสามารถพูดได้ ไม่ได้นะ
ก็กินน้ำไปเยอะครับ
อืม
ร้อนร้อนมากวันนี้ รู้สึกว่าเป็นวันที่แบบโอ้โหร้อนจริงมาก
แล้วเวลาซ้อมอยู่มันร้อนทำยังไงอะ
เวันไหนซ้อมสี่โมงอะก็จะร้อนหน่อยก็พยายามดื่มน้ำมาเยอะครับแต่ถ้าวันไหนซ้อมสี่ครึ่งเนี่ยมันก็เริ่มเย็นหน่อยก็ยังดีขึ้นหน่อยครับเพราะว่าด้วยแบบบางทีร้อนมากๆแล้วเราไม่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 ได้แข่งด้วยเวลานั้นด้วยครับมันก็เลยแบบทำให้ตั้งแต่เหมือนแบบร่างกายหายใจไม่ทันตั้งแต่ตอนวอร์มแล้ว
อืม เออ เออ <laughs> เสื้อเปียกไหม
เปียกครับเปียกเปียก
<laughs> เอ้ยมันร้อนอย่างนี้ทำไมมาริโอมาซ้อมสี่โมงนะ
นั่นนี่ครับผมก็ไม่เข้าใจด้วยอาจจะซ้อมเช้าครับเมื่อเช้ามีฟิตเนสอะไรครับก็เลยอาจจะแบบ
อ๋อวันนี้อาจจะ
บีบเวลาลงมาเพื่อให้ได้พักมากขึ้น
เออนี่ very good ความคิดดีไอเดียดีแต่ซ้อมตากแดดยังไม่ดำนะ
ยังครับเพราะดำอยู่แล้วครับ
<laughs> โอเค
<laughs> เอาพี่ครับขอบคุณครับ
thank you ครับโจโจ
ขนาดร้อนขนาดนี้จะออกไปเตะแล้วพี่ดูดิ
เขินพี่
ดูดิ
ไปไหนมานี่
ไม่พี่
พูดภาษาอังกฤษเป็นไหม
ไม่ได้พี่ได้นิดหน่อย
ทำไม นิดหน่อยคืออะไร
ก็เนี่ยก็พอคุยรู้เรื่องบ้างอะไรเงี้ย
อ๋อ
ส่วนมากจะเป็นภาษามือพี่
ครับแล้วถ้าเกิดแบบพวกต่างชาติเดินเข้ามาหาทำไง
ฮัลโหลเนี่ยปกติครับ
ช่วงนี้อากาศร้อนไหม
ร้อนมากเลยพี่เนี่ยมันซ้อมนี่ไงสี่โมงเย็นไง
ทำยังไง เออมีวิธีดับร้อนยังไง
ก็ กินน้ำมาเยอะครับ
อืม
ครับ
แล้วกลับไปบ้านนะทำยังไง
กลับไปบ้านก็ไม่ค่อยร้อนแล้วครับ
อ่า
ไม่มีอะไรร้อนกว่าลูกกับเมียแล้วตอนนี้ไม่มีอะไรร้อนกว่าลูกกับเมียแล้วตอนนี้
ออกอากาศได้เหรอ
ออกอากาศได้ หนึ่งชั่วโมงตื่นทีสองชั่วโมงตื่นทีพี่ ลูกกับเมีย
ไม่เป็น
Peter, you have to do English today, is English only interview.
No, cannot.
เออ interview English
You say the same thing every time.
แล้วเวลาเจอต่างชาติทำยังไงเวลาต่างชาติชอบมาคุยกับเคนนะ
ใช่ แล้วก็บอกพูดอะไรอย่างเขาพูดอะไรมาแล้วก็บอกแย่
เข้าใจ
ฮะ
ทั้งที่เข้าใจ
ไม่หมายถึงว่าอังกฤษผมมาแย่
อ๋อ
ไม่แย่
พี่จะถามว่าช่วงสองวันสองสามวันนี้มันอากาศร้อนมาก
ร้อนพี่ ตับแตก
อืมตับแตกเลย
ใช่
แล้วทำยังไงมีวิธีดับร้อนไหม
น้ำราดหัวพี่ ดีไม่ช็อก
<laughs> ที่ไม่ช็อกเสื้อเปียกหมดเลยใช่ไหม
ใช่พี่ มันมันอ้าว
เออ แล้วกลับบ้านไปทำยังไงเวลาร้อนมากๆอืมอ่ะขอหน่อย
มันมีหลายวิธีพี่ บอกบอกไม่ได้นะ เป็นความลับ
เป็นความลับนะ
ใช่
โอเค
มันมีเครื่องดับร้อนอยู่
อยากรู้
ฮะ
อยากรู้
กินน้ำเย็นๆไงครับ
อ๋อโอเค
กินน้ำเย็นๆ
ตัวเราก็ใจคอไม่ดี
เปิด เปิดแอร์นั่ง
อื
เล่นเกมมั่ง relax ทำนู่นทำนี่อะไรอย่างเงี้ย
มอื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 มครับ แล้วปฏิคุณเขาเป็นอะไรเขาไปนั่งอยู่ตรงนู้นนะ
ไม่รู้เขาดีดแล้วไม่รู้คิดเป็นฝรั่งนะ
Holiday นะ อากาศร้อนไหมช่วงนี้
ร้อนมากครับ
ร้อนมากเลยเหรอ
ครับ
มีวิธีดับร้อนยังไง
โอ้โห วิธีดับร้อนเหรอครับมีนะไม่มีแล้ว
อืม ไม่มีเหรอ
ครับ
กัดฟันอย่างเดียวเลยเหรอ
กัดฟันสู้ครับ กัดฟันอย่างเดียวครับ
แล้วทำไมยิ่งร้อนแบบนี้โค้ชมาริโอให้มาซ้อมสี่โมงเนี่ย
นั่นนี่ครับไม่รู้เขาชอบแดดร้อนทำไมก็ไม่รู้
แต่เมื่อกี้เห็นโค้ชขับรถมาถอดเสื้อมานะครับโค้ชถอดเสื้อขับรถ
ใช่ครับโค้ชก็น่าจะร้อนเหมือนกันนะครับหรือรถเขาไม่มีแอร์ก็ไม่รู้ครับ
เออ มีเทคนิคไหมวิธีคลายร้อนอยู่ที่บ้าน
คลายร้อนเหรอครับอยู่บ้านนอนเปิดแอร์เดียวเลยครับ
อืม เหรอ นึกว่าแต่ไปแช่อ่าง
โอ้ยแช่อ่างไม่ครับ ไม่มีครับไม่มีอ่าง
<laughs> เดี๋ยวจะมีฮะนี่เขาไปงาน เอส ซี จี บ่อยเดี๋ยวเราได้ส่วนลดจาก
อ๋อใช่ครับ
อ่างเอสซี จี
อ่าง เอส ซี จี โอเคครับขอลดสักห้าสิบเปอร์เซ็นต์ก็ได้ครับ
ของ อืมนะฮะวันนั้นอาร์ตถามว่ามีแฟนกี่คน
อ๋อไม่มีไม่มีไอ้ยผมมีคนเดียวครับผมมีคนเดียว ผมผมไม่มีใครครับ
อ้าวไม่มีใครนะมีคนเดียวนะ
ครับผมครับ
โอเคโอเค นี่ฮะถามอาร์ต อาร์ตมีแฟนกี่คน
ครับ ไม่มีแฟนครับ มีแต่เด็ก ไม่มีแฟนครับ มีแต่เด็ก
อีมาเหนืออีก
ล้อเล่นล้อเล่นครับ
อากาศร้อนไหม
โอ้โหดูดีครับ
เป็นคนขาวอยู่แล้วทำไมต้องใส่นู่นใส่นี่
มันดำอยู่นะพี่ แดดอะ ดูดิ ขาดำขาดำ
อ่า
ตรงนี้ไม่ได้ใส่ครับ
มีวิธีดับร้อนยังไง
การ ดับร้อนครับ กินน้ำบ่อยๆครับ แล้วก็
อืม
ดื่มโปรตีนเฮอร์บาไลท์อะไรอย่างเงี้ยครับ
ไอ้ยาน้ำนี่เป็นน้ำอะไรน้ำเปล่าอะไร
น้ำทิพย์ครับ ดีดีสุดแล้วครับ ตั้งแต่กินน้ำมา
ฮะ
ดีไม่ดีผมขโมยกลับบ้านประมาณวันละแพ็คสองแพ็คอะครับ
อันนี้ไม่ใช่มุกนะ
จริงๆครับจริงๆจริงๆขโมยจริงไม่ได้ขโมยหรอก
เดี๋ยวนะนักบอล นักบอลรายได้เยอะมากน้ำแพ็คหนึ่งไม่กี่บาทเอง
ไม่มันอร่อยไงพี่
อ๋อ
ซื้อเอามันไม่เหมือนกันไง
อ่าโค้ช
เงินเดือนผมไม่เยอะไง
เดี๋ยวก็เยอะครับอยากติดอยากติดทีมชาติใช่ไหม
ตอนนี้ก็ติดอยู่นะครับ
อ๋อติดทีมชาติเหรอ
ติดหนี้อะติดหนี้อะ
นิดๆหน่อยๆก็เอาฮะ
เล่นทุกดอก
นะโคตรขยันเลยนะเมื่อเช้านี้แบบฟิตเนสเสร็จแล้วเล่นเวทเล่นเวทต่อ
ใช่ มันชวนผมอยู่ผมบอกเพื่อน
เออ
ถ้าเราเล่นเยอะ
เออ
เราจะเก่งนะ เราจะแข็งแรงนะ ผมจะบอกผมว่าเอ้ยให้มันเล่นคนเดียว
เออ เอาทำไมอ่ะเราไม่อยากเก่งเหรอ
อยากเก่งแต่ขี้เกียจครับ
แล้วรูปร่างเขาเป็นไงดีขึ้นยัง
สุดยอด
เออ
ผู้หญิงเห็นนี่กรี๊ด
เออ
คิดว่าคุณดี ลื่นลื่น
หุ่นแบบสเปคเจ้ป่ะอย่างเงี้ย
เจ๊ชอบพี่พวก
เจ๊ชอบ ห้าบาทสิบบาทก็เอา
ไม่ไม่แต่แต่ปรเมศเขาเขาหุ่นดีเด็กๆควรเอาเป็นตัวอย่างครับ
ใช่
ถ้าเรื่องไหนไม่ดีนี่ดูผมไว้ครับ
เออ
แต่เรื่องดีๆดูปรเมศเลยครับ อีกไม่นานเป็นเจดีอีกแล้ว